โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้นะครับ Touring Edition ที วี Show ก็มีความภาคภูมิใจอีกหนึ่งครั้งที่จะนำเสนอนะครับ คันนี้คือ V-STROM หกห้าศูนย์ นะครับ เป็นตัวโมเดลใหม่ อ่า เป็นตัวโฉมปัจจุบันก็แล้วกัน ใช้คำว่าโฉมปัจจุบันเนาะ อ่า V-STROM หกห้าศูนย์ คันเหลืองคันนี้นะครับ อ่า ชุดข้างของคันนี้นะครับ เขาใช้ อ่า LOBOO ครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ LOBOO สี่สิบห้า ลิตร ของเขาเลย นี่ครับ อ่า ชุดข้างเป็นชุด LOBOO นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปี๊บบนเนี่ยจะเป็น KAPPA ITALY KVE สี่แปด นะครับ เค วี สี่แปด ก็คือ สี่สิบแปด ลิตรนั่นเองนะฮะ จุดสังเกตที่เราอยากจะแนะนำแล้วก็นำเสนอก็คือว่าตัวชุดข้างของเขาเนี่ยนะครับผมมีพื้นที่พอสมควรที่เราทำอะแดปเตอร์เพิ่มให้กับตัว rack ข้างของ LOBOO ของเขานั่นเองนะครับทำให้สามารถที่จะเปิดปี๊บเนี่ยนะครับก็มีระยะห่างพอสมควรเลยนะครับ ไม่ติดใส่ปี๊บ ห้าสิบแปด ลิตรก็ไม่ติดนั่นเองนะครับ นี่ครับ อ่า ตัวบนคือ สี่สิบแปด นะครับ นี่ครับ โอเคเลย ถือว่าตอบโจทย์การเดินทางไกล แล้วก็ตอบโจทย์ตัวขนาดรถรุ่นเลยคันเองนะครับ โอเค สนนราคา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับ ว่าตัวปี๊บเวลาใส่แล้วเนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าในความที่มันเป็นตัวนี่ฮะปี๊บใหญ่ของเขาเนี่ย ก็ต้องเผื่อนะครับ ผมจะให้ก็ประมาณฝ่ามือครึ่งกันแล้วกันนะครับ มันจะออกมาจากกระจกประมาณฝ่ามือครึ่ง แต่สามารถที่จะเรียกว่าตอบโจทย์การเดินทางไกลๆก็แล้วกันนี่ฮะ โอเค นี่ครับ เต็มๆ ชมเต็มๆ โอเคครับ เดี๋ยวสนนราคาของชุดนี้ทั้งชุด เดี๋ยวจะใส่ไว้ในโพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม มีใครอยากเห็นชุดไหนอะไรยังไง แจ้งมาได้ครับผม เดี๋ยวจะจัดให้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ